คุณเคยเป็นแบบนี้บ้างไหมครับ ตั้งใจจะเปลี่ยนนิสัยบางอย่าง เช่น อยากอ่านหนังสือ 30 นาทีทุกวัน ออกกำลังกายทุกเช้า หรือดื่มน้ำให้ได้วันละ 2 ลิตร แรก ๆ ก็ตั้งใจดีครับ ทำได้ 2-3 วันแล้วก็ลืม แล้วก็เลิก หลังจากนั้นก็รู้สึกผิดอีกเหมือนเดิม จริงๆ แล้วคุณไม่ได้ขาดความตั้งใจเลยนะครับ แต่คุณอาจจะขาดระบบที่ช่วยทำให้คุณทำได้อย่างต่อเนื่อง ในหนังสือ Atomic Habit ของเจมส์ เคียร์เขาบอกไว้ชัดเจนเลยนะครับว่า คุณจะไม่ประสบความสำเร็จแค่เพราะตั้งเป้าหมายไว้ดี แต่คุณจะไปได้ไกลแค่ไหนขึ้นอยู่กับกระบวนการและระบบที่คุณใช้ในแต่ละวัน ผมเองก็เคยเป็นครับ ตั้งเป้าตั้งเยอะ แต่ไม่เคยสำเร็จสักที จนผมลองเอาแนวคิดของ Atomic Habits มาประยุกต์ โดยใช้แค่ Google Sheet ธรรมดาเนี่ยแหละครับ มาออกแบบและทำเป็นระบบเล็กๆ ที่ติดตามนิสัยที่ผมอยากจะเปลี่ยนให้ดีขึ้นทุกวัน สิ่งที่ผมได้เรียนรู้นะครับ ถ้าคุณทำอะไรซ้ำๆอย่างต่อเนื่อง 21 วันขึ้นไป สมองจะเริ่มจดจำพฤติกรรมนั้นจนมันกลายเป็นนิสัยแบบอัตโนมัติ โดยไม่ต้องฝืนอีกเลย ผมเลยสร้าง Habit Tracker Template นี้ขึ้นมา ใช้งานง่าย ไม่ต้องเขียนสูตร ไม่ต้องเก่ง Excel เปิดได้ในคอมและมือถือ ซึ่งผมแจกให้ฟรีเลยครับ ในคลิปนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักเทมเพลตนี้ พร้อมสอนวิธีการใช้งานแบบละเอียด เพื่อให้คุณสร้างนิสัยที่ดีได้อย่างต่อเนื่อง และเห็นผลได้จริงครับ ไปชมกันครับ อันนี้จะเป็นเว็บไซต์ของผมนะครับ ผมจะมีการแนบลิงก์ที่เข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เนี่ยไว้ที่ description ของ YouTube นะครับ สามารถกดเข้ามาได้ หลังจากที่เข้าเว็บไซต์ผมเข้ามาแล้ว ผมก็จะมีการสรุปเนื้อหาทั้งหมดของตัว Template Google Sheet Habit Tracker นี้ไว้หมดแล้วในบล็อกนี้นะครับ แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้น ผมก็จะมีการสรุปหนังสือ Atomic Habit ถ้ากดเข้าไปเนี่ยก็จะลิงก์เข้าไปสู่เนื้อหาของ Atomic Habit นะครับ ถ้าเราเข้าไปอ่านเนี่ยก็จะเข้าใจคอนเซปต์เรื่องของนิสัยมากขึ้น แล้วก็รู้ว่านิสัยทำงานยังไงนะครับ ปัจจัยการเกิดนิสัยแบ่งเป็นกี่ประเภท การจะทำให้นิสัยเนี่ยสามารถทำได้ง่ายเนี่ยนะครับ เราจะทำอย่างไรเนาะ ก็อันเนี้ยสามารถเข้าไปนั่งอ่านได้ แต่ว่าในเนื้อหาของคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนถึงการใช้เทมเพลตละกันเนาะ หลังจากที่เราเลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะครับ จะมีให้ใส่อีเมลนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดได้ หลังจากที่ดาวน์โหลดก็จะเข้าสู่หน้านี้นะครับ จะมีให้กด make a copy แล้วก็จะสามารถเปิดตัวเทมเพลตขึ้นมาเลยนะครับ หลังจากที่เข้าเทมเพลตเข้ามานะครับ ก็แก้ไขชื่อก่อนนะครับ อยากเป็นชื่ออะไรก็ตั้งไปเลย หลังจากนั้นนะครับ จะเห็นว่าในแดชบอร์ดหน้านี้เนาะหรือ Habit Tracker หน้านี้เนี่ยนะครับ ผมมีการวาง Layout ไว้อย่างสวยงามนะครับ แล้วก็มีกิมมิคด้วย วิธีการเซตเทมเพลตนะครับ ก็คือเรามาดูที่ด้านซ้ายมือข้างบนก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นเดือนกับปีนะครับ เราสามารถเลือกวันที่ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นวันนี้วันที่ 25 นะครับ เราก็สามารถเลือกได้เลย หลังจากนั้นเนี่ยเลข วันที่เนี่ยมันก็จะรันเรียงตั้งแต่วันที่ 25 เป็นวันแรกนะครับ แล้วก็เรียงไปเรื่อยๆ จนถึง สิ้นสุด อันนี้เนี่ยก็จะมีวันด้วยว่าเป็นวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับ แต่อันนี้ผมจะใช้เป็นวันที่ 1 ก่อนละกัน เนาะคราวนี้เนี่ย ในฝั่งทางซ้ายนะครับ ก็จะเป็นนิสัย habit ที่เราต้องการที่จะ ปลูกให้มัน ใช้งานได้หรือว่ามีนิสัยที่ทำได้อย่างต่อเนื่องแล้วกันนะครับเนาะแรกๆผมแนะนำว่าอาจจะใช้อยู่ประมาณ กรอกลงไปสัก 4-5 นิสัยก็พอนะครับ อันนี้ผมกรอกเป็นตัวอย่างไว้ให้ อาจจะมีตื่นนอนช่วง 6 โมงเช้านะครับ มีฝึกสมาธิวันละ 5 นาที เก็บที่นอนให้เรียบร้อยนะครับ อ่านหนังสือวันละ 30 นาทีเนาะหรือว่าอาจจะเป็นด้านอื่นๆนะครับ อันนี้เราสามารถดีไซน์ได้เลย แล้วก็กรอกไว้ตรงนี้นะครับ ก็คือนิสัยที่เราอยากจะ ปลูกฝังให้มันทำได้อย่างต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่ผ่านไปวันนั้นเนี่ย เวลาที่ สมมติวันนี้เป็นวันที่ 13 แล้วกันนะครับ เราตื่นขึ้นมาตื่นเช้า 6 โมงเนาะ เราก็สามารถกรอกได้ นะครับ พอกดติ๊กถูกนะครับ หรือว่าถ้ามีการฝึกนั่งสมาธิวันละ 5 นาที ก็จะเห็นว่า ต้นทานตะวัน ก็จะค่อยๆ โตขึ้นเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เป็นกิมมิคน่ารักน่ารักเนาะ แล้วก็จะสังเกตเห็นว่าด้านขวามือกับด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับ จะมีเปอร์เซ็นต์อยู่ ยิ่งกด เปอร์เซ็นต์ก็จะเพิ่ม แล้วก็ด้านขวาเหมือนกันเนาะ ยิ่งกด เปอร์เซ็นต์ก็จะเพิ่ม แล้วก็แท่ง bar chart นะครับ แนวนอนเนี่ยก็จะ ค่อยๆเพิ่มขึ้นด้วย เนี่ยพอกดไปเรื่อยๆเนี่ย ต้นทานตะวันนะครับก็จะโตขึ้น เต็มเนาะจนสุดท้ายเนี่ยถ้าเรา ทำได้หมด ก็จะมีน้ำผึ้งออกมาด้วย อันนี้ก็สามารถ ลองไปเล่นกันได้นะครับ จริงๆเอาไว้ดูแล้วมีกำลังใจแล้วกันนะ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเราทำอะไรได้ ครบ 100% เนาะ เราอาจจะมี แรงจูงใจเนาะหรือว่าทำอะไรให้เรารู้สึกดีเนาะอันนี้ก็จะเป็น Habit Tracker ตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ ที่พอเห็นต้นทานตะวันโตขึ้น แล้วก็มีน้ำผึ้งออกมาเนี่ยก็จะรู้สึกดีนะครับ เล็กๆน้อยๆเนาะเหมือนกันนะครับ ถ้ากรอกไปด้านขวาตรงนี้นะสมมติผมตื่นนอนทุกเช้าเลย นะครับ จะเห็นว่าแท่ง bar chart นะครับ ก็จะโตขึ้น นี่ก็จะ จนถึงวันสุดท้ายเลย นี่ก็จะ 100% นะครับเนาะ ครับ ก็แล้วแต่ว่าจะ กดตรงไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วก็อีกหน้าหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นหน้า Master ก็ผมมีการเซตไว้เนาะจริงๆ ถ้าใครอยากเปลี่ยนรูปภาพ ก็สามารถเปลี่ยนรูปภาพตรงนี้ได้ โดยผมเนี่ยมีการเซตไว้ว่าถ้าต่ำกว่า 12.5% นะครับเนาะก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะแล้วถ้าต่ำกว่า 25% อาจจะมีดินขึ้นมาเนาะ ถ้าต่ำกว่า 37.5 ก็จะมีต้นไม้ขึ้นมานิดๆหน่อยๆเนาะต้นแล้วก็จะเริ่มมีกระถางนะอันนี้เราสามารถไปใส่รูปภาพได้นะครับแล้วตรงนี้เนี่ย ก็จะลิงก์นะครับมาด้านบน เนาะตรงนี้ นะฮะก็คลิปนี้จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูแล้วก็ถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ